สวัสดีตอนเช้าทุกท่านค่ะ คลิปนี้พามาติดตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ สาม เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย และคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันมีผลกระทบ เก้าถึงสิบสี่ กรกฎาคม หกห้า ค่ะ มาดูกันเลยว่าจังหวัดไหนมีลุ้นฝนหนักในช่วงนี้บ้างนะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลยในช่วง เก้าถึงสิบสี่ กรกฎาคม หกห้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสี่ กรกฎาคม หกห้า ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในวันที่ เก้า กรกฎาคม หกห้า ภาคเหนือมีจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคอีสานมีจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ และโคราช ภาคกลางมีจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม กรุงเทพ และปริมณฑล ภาคตะวันออกได้แก่ ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ได้แก่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ เดี๋ยววันอื่นๆกี้มาอัปเดตให้ฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย